สวัสดีค่ะทุกคนครูนิดหน่อยเองค่ะ วันนี้นะคะก็อยากจะมาแบ่งปันนะคะในเรื่องของ ความเชื่อนะคะ วันนี้ค่ะครูนิดหน่อยได้เรียนกับบอสครูดาวค่ะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ครูนิดหน่อยทึ่งในเรื่องของในบอสครูดาวนะคะคือบอสครูดาวนะคะเป็นหญิงไทยที่ไปอยู่นอร์เวย์ค่ะ แล้วบอสครูดาวสามารถทำธุรกิจ TSW ให้ประสบความสำเร็จได้ สามารถปลดหนี้ 10 ล้านบาทได้ภายในไม่กี่เดือนนะคะทึ่งมากๆทำให้ครูนิดหน่อยคิดว่าเอ้าขนาดบอสครูดาวที่อยู่ระยะทางไกลขนาดนั้น ยังไม่เป็นอุปสรรคในการเรียนรู้เลยค่ะ บอสครูดาวบอกว่าบอสครูดาวเชื่อมั่น เชื่อมือ เชื่อถือ เชื่อใจในตัวเอง และครูสิตาและระบบ TSW จึงทำให้บอสครูดาวประสบความสำเร็จในวันนี้ค่ะ ทุกคนค่ะอยากจะมาแชร์ทุกคนว่าแล้ววันนี้ล่ะคะ เราทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองหรือยังคะว่าเราสามารถทำได้ ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองหรือเปล่าคะว่าเราสามารถเป็นคนที่ร่ำรวยได้ ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองหรือเปล่าคะว่าเรามีความสุขนะคะถ้าทุกคนไม่เคยคิดอย่างนี้เลยนะคะไม่เคยเชื่อแบบนี้เลยนะคะ ไม่แปลกหรอกค่ะ ที่ทุกคนที่พวกเรายังไม่ได้มีความสุข ยังไม่ได้พบความสุข ยังไม่พบเป้าหมายนั้นเลยนะคะฉะนั้นนะคะจากตัวอย่างที่ได้เจอจากหลายๆ ครูที่ได้มาถ่ายทอดมาประสิทธิ์ประสาทวิชาให้นะคะครูนิดหน่อยอยากจะให้ทุกคนนะคะ เริ่มต้นนะคะด้วยการเชื่อมั่น เชื่อมือ เชื่อถือเชื่อใจในตัวเองนะแล้ว เราเชื่อแล้วนะคะแล้วคุณอยากจะเป็นเหมือนใคร ให้คุณไปติดตามคนนั้น ถ้าคุณอยากจะร่ำจะรวยนะคะอยากจะมีความสุขนะคะคุณก็ไปติดตามคนรวย คุณนำตัวเองเข้าไปสู่สังคม คุณนำตัวเองเข้าไปสู่คลื่นพลังงานในสิ่งที่คุณอยากเป็นนะคะอย่างครูนิดหน่อยนะคะตอนนี้เชื่อสุดจิตสุดใจ รักสุดจิตสุดใจศรัทธาสุดจิตสุดใจ ครูสิตา พรสวรรค์ปั้นเองได้ ครูสิตาเป็นตัวอย่างของผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งค่ะที่สู้ชีวิตจากที่มีเงินติดตัว 20 บาท เป็นหนี้ 10 ล้าน เกือบจะฆ่าตัวตาย มารวยมารอดหลังจากที่รู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด แล้วครูสิตาบรรจงสร้างระบบ TSW เพื่อที่จะช่วยเหลือคนอื่น นะมีเจ้าของแบรนด์คนไหนคะที่มีจิตตั้งต้นที่อยากจะช่วยเหลือคนอื่น และมีเจ้าของแบรนด์คนไหนที่ออกมาไลฟ์สดทุกวันนะคะหน้าเพจหน้าเฟซนะคะวันหนึ่งไม่ใช่ครั้งเดียวด้วยเยอะมาก นะคะนี่แหละค่ะครูนิดหน่อยอยากรวยค่ะครูนิดหน่อยอยากประสบความสำเร็จครูนิดหน่อยอยากประสบความสำเร็จรวดเร็วไวๆก็เลยติดตามครูสิตาแล้ว คุณล่ะคะคุณอยากจะทำอยากจะเป็นแบบไหน อย่าลืมนะคะเชื่อศรัทธาแล้วคุณจงนำตัวเองไปอยู่สังคมแบบนั้นไปอยู่ในดงคนแบบนั้นแล้วคุณจะเป็นได้ดังที่ใจคุณต้องการสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบเพียงสั้นๆแบบแค่นี้นะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ